ก็ทำไปก่อนที่มันจะหมดแรงครับ
อืม
พี่ๆก็อยู่ทุกวันเลยนี่ครับ
เออถูกต้อง
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอแล้วว่า
เหมือนกัน
นี่ไงเราก็ทำงานเหมือนกัน
ออกงานบ่อยจนไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย
เ
เออ
แต่โชว์เราเปลี่ยนทุกวันนะ
ออ คุยเล่น
เฮ้ยเขามีบอกมีเวลาน้อยไหมมากระทงการันตีเลยค่ะ
เป็นไงบ้างฝาก
ยังไงฮะ
ครับวันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากเขาก็โชว์แบบแบบฟังก์ชันมาเต็มที่เลยนี่ Circle to Search
อ่า อ่า
อ่า
คือเดี๋ยวนี้ใครที่แบบว่าฟังเพลงแบบผมเนี่ยคือ
อ่าอ่า
เพลงนี้เพลงอะไรเราก็แค่แบบทำเพลงแค่นี้แบบมันก็หาให้เราได้แล้ว นี่อีกอันหนึงที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของครั้งนี้คืออะไร
คืออะไรคะ
ผมว่าดีครับผมก็คือ Best Face
ใช
จริงๆถ่ายรูปกับใครนะครับก็รอทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมว่าทุกคนน่ะได้รู้ฟีเจอร์จากทุกคนเยอะแล้ว
่ ใช่
ผมฝากง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกัน
ครับ
ปี สองพันยี่สิบห้า ต้อง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ครับผม
ใช่ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวจะวันเกิดน้องแล้ว
ครับ
เตรียมอะไรให้น้องคะ
ผมเตรียมมานานแสนนานแล้ว
เออ
ยังไง
อะไรนะครับ
ยังไงคะมันเตรียมมาต้องเตรียมนาน
เลือกจนไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วฮะ
เอ้ย
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเข้ากับเขามาก
เอ้ย
บอกตอนนี้เลยได้ไหม
รอบนี้เหรอครับ ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับถ้าไม่ใช่ ก็เตรียมเอาไว้เตรียมเอาไว้ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้เห็นครับกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ก่อนหรือจะให้หลังดี
อ่า อ๋อ
ยังไม่ถึงวันเกิด
เออ
เพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าให้
อุ้ย
น้องอาจจะงานวันเกิดวันที่สองแต่น้องเกิดจริงวันที่สี่
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะให้วันไหนดีนะอะไร
อ่าใกล้จะยี่สิบห้าแล้ว
อยากได้วันไหนอยากได้วันไหน
วันไหนก็ได้ที่พี่อยากให้
เอองั้นวันหลังแล้วกัน
ผมรับได้หมด เออแต่
อะไร
เร็วๆหน่อยก็ดีเออได้หมดเลยครับ
ว่าอยากได้อะไร
อะไรนะครับ
เกิดไหมว่าอยากได้อะไร
ปีเกิดอยากได้อะไรไม่จริงๆผมไม่ไม่เคยบอกว่าเออพี่อยากได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพี่เขาอยากซื้ออะไรให้
เคยเคยบอกว่าอยากได้รองเท้าสมัยแต่ก่อนอยากได้รองเท้าสตั๊ด
อะไรนะ สตั๊ดโดนานมากนานมาก
เออจำได้ไงเกม
เราซื้อไหมเราซื้อไหมเปล่า
ไม่ซื้อครับ
ใช
เขาดันชิงซื้อไปก่อน
่
ไม่เรา
เออ
สามารถพูดตรงนี้ได้เผื่อว่าแบบพี่ชายให้
ผมขอบ้านพร้อมที่ดิน และทรัพย์สินที่พี่มีทั้งหมด
ได้ ได้เดี๋ยวพี่ดาวให้
เออ
เดี๋ยวพี่ดาวให้เอารถผ่อน
เออ
พี่กู้ยื่นกู้ให้ในนามบริษัททวีผล
ฮะเฮ้ย
ใช่ครับ ก็ใกล้ๆที่สุดท้ายแล้วครับ
ใช่ ครับ
ก็เราจะไปกันที่ที่จีนอีกหนึ่งรอบครับที่เชียงไฮ้ช่างไห่แล้วก็
ใช่เป็น fansign
แล้วก็เราจะไปที่อ่าฝั่งอเมริกาครับ
ใช่ฝั่งอเมริกาครับผมไปไปอเมริกาแล้วก็ไปบราซิลครับ
อเมริกาบราซิล
เรียกได้ว่า around the world นะรอบเนี้ย ไปหลายโซน
เออครั้งครั้งนี้ขาดแค่โซนยุโรป
ใช่เหลือยุโรป
เหลือยุโรป
นะครับ
ไม่เคยไป
เกินเกินไหมเกินเกิน
ก็
ก็ไว้อีกอีกอ่าถ้าผู้จัดนะครับผมเอ่อเอ่อ shout out to the producer นะครับโซนยุโรปนะครับผม ถ้าอยากจะจัด our fan meeting นะครับผม ก็สามารถจัดได้นะฮะ
แฟนแฟนแฟนฝั่งยุโรปเขาเรียกร้องแค่ไหน
ไม่มีครับ
เอ
<laughs> ยังยังไม่
อ
ไม่คือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นจากแบบว่าจากฝั่งไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ยินบ้างจะได้ยินฝั่งฟิลิปปินส์มาเลเซียหรือว่าแบบฝั่งพม่าอะไรเงี้ย
อืม อุ้ยแต่ว่ามีนะที่แบบว่าแฟนแบบยุโรปที่บิน
ยุโรปที่ไหนนะ
บินมาดูมาดูพวกเรา fan meet แบบในแบบเมืองอื่นๆที่เราจัดกันก็มีบินมาบ้างก็เห็นอยู่ ครับเดี๋ยวไปดูรอบนี้เราจะไปเห็นด้วยตาเนื้อ ว่า จะประมาณไหนเหมือนที่สองรอบเลยป่ะที่อเมริกาสองรอบ
ที่อเมริกาแต่ว่ายุโรปต้องรอดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่เคยไปยุโรป
อ่าใช่ใช่ใช่หมายถึงอเมริกาใช่พูดผิด ครับ
ถ้าจะเป็นเมืองได้เราอยากไปเมืองไหน
คุณไม่เคยไปเลยผมก็ไม่รู้ด้วยเป็นยังไง
เออ
เอาเป็นว่า
ก็ไม่เคยเห็นหรอกแบบวิวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดู
ให้ให้โชคชะตาพาไปนิวยอร์กก็อยากไป
ครับ
นิวยอร์ก เคยฟังเพลงน่าไป
อืม
เรียกได้ว่าปีนี้ก็งานแน่นๆ
สาธุขอให้แน่นทั้งปีฮะ
แน่นไหมล่ะ
แน่นอยู่ครับ
แต่ยังรับได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับได้เรื่อยๆครับก็จ้างเข้ามาได้ Music Festival ปีนี้เราสองคนก็มีเพลงออกมาเยอะด้วย
ครับ
ใช่แล้วก็มีผลงานการแสดงด้วยมีอะไรให้ติดตามกันตลอดแน่นอน
อืม
ทำงานหนักขนาดนี้ซีรีส์เริ่มถ่ายหรือยังคะ
เอาซีรีส์ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมตัวครับแต่คิดว่าเร็วๆนี้ใกล้จะใกล้น่าจะใกล้เปิดกล้องแล้วครับ ใช่
เต็มที่กับการ
พร้อมมาก
ผมอยากถ่ายแล้ว
อืมตอนนี้ process อยู่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเริ่มเวิร์กช็อปก็มีแบบไปเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือไปเรียนศิลปะป้องกันตัวกันมา
เขาจะต่อยผมแล้วเนี่ย
โอ้โหแค่ซ้อมไว้เฉยๆป้องกันตัวเอง
ปัดแมว
เราจะเลี้ยงเขาด้วยลำแข้งแล้วเหรอลูก
เขาจะนั่นน่ะสิครับเขาจะเลี้ยงผมด้วยลำแข้งครับ
เออ
ยอมครับยอมผมเตะต่อยไม่ค่อยเป็นครับ
จะทำอะไรเป็น เก่งอะไร
เลี้ยงดูครับ
เออ
ฝากผลงานหน่อยสุดท้าย
ครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับผมก็มีซีรีส์ปีนี้ครับผม The Wicked Game ก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเร็วๆนี้นะผมแน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงของพวกเรานะครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดนี่พี่อู๋เขาเพิ่งปล่อยเพลงละลายไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงผมจะชื่ออะไรแล้วก็จะปล่อยใกล้ๆตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วพี่อู๋เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีเพลงอีกเยอะเลย
เพลงเขาเสร็จแล้วเพลงผมยังยังแก้อยู่เลย
เออนะครับ
เราเตรียม cover dance แล้วเนาะ
เขาไม่แดนผมเต้นเพลงน้องไปหลายรอบแล้วไม่อยากจะบอก
เฮ้ยจริงๆ เออ
เฉลยเลยเหรอ
นี่
อ่ะจริงๆผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้น้องอาจจะร้องเป็นเพลงไทยเดิมก็ได้
แบบอื้อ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 แบบอย่างเงี้ย พี่อู๋ spoil อะไรอย่างงี้ แบบอาจจะแบบเออไม่เอา
อ่า อย่าไปย้ำเยอะอย่าไปย้ำเยอะ
ค่ะ insert ค่ะจากฝั่งนี้ก่อนเลย insert ค่ะ insert ก่อนเลย อ่ะซ้ายก่อนซ้ายก่อน
แป๊บหนึ่งครับหากระเป๋าไม่เจอ หากระเป๋าไม่เจออยู่ไหนวะ
คือกางเกงทั้งกางเกงทั้งกระโปรงใส่แบบไม่เลือกกันเลยวันนี้
โอเคเจอแล้ว
เอา center ก่อน center